สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Mix Channel นะครับผมกับ มิกซ์ส่องโมเมนต์ก็คลิปนี้นะครับทุกคนเราจะมาส่องโมเมนต์ของ จูเนียร์มาร์คอีกคลิปหนึ่งนะครับทุกคนแต่ว่าเป็นการไปส่องโมเมนต์ในงาน juniormarkfancon นะครับซึ่งมีเพื่อนๆหลายๆคนได้แนะนำบอกให้มิกนะครับได้ลองไปเติมโมเมนต์จากงานนี้ดูหน่อยนะครับทุกคนซึ่งคลิปนี้นะครับมิกก็เลยจะโฟกัสไปที่งาน juniormarkfancon นั่นเองนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับทุกคนก็เช่นเคยเลยนะครับขออนุญาตเจ้าของคลิปเจ้าของ Account ทุกๆคลิปทุกๆ Account เลยนะครับที่ได้ไป ในงานไปถ่ายคลิป ตัดคลิปไปเก็บโมเมนต์เก็บภาพบรรยากาศมาให้เราได้ดูมาให้เราได้เติมโมเมนต์กันอะไรกันนะคะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนไว้ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนก็ อันนี้มิกก็เอ้ยอย่าเพิ่งสิอันนี้มิกก็ random ไปเลยนะคะทุกคนเขามีกี่วันเนี่ยแต่ว่ามันมีแท็ก day หนึ่งเนาะ ไปฮะ พี่จู พี่จูเก่งมากสามารถดึงอารมณ์คนดูได้อย่างดีเลย เขามีสองวันหรือเปล่านะ งานแต่งอะ เอ๊ะเพลงชอบเพลงชอบแบบนี้ new version เดี๋ยวปอนนี่นะ เอ๊ะใครวะใช่ปอนไหม เอ๊ะไม่ใช่ อ่ะ จับจับไม้ยื่นใส่เลยอ่ะ <laughs> ทำ พี่ถา อ๋อนิว มีเขียนเอ้ยอ๋อนิวเตนิวนิววี่ เอ็นดูอ่ะ อ่าเดินกลับมาอีก <laughs> เลิศว่ะทำถึงมาก <laughs> แล้วพี่แล้วลุงเตคือ โอ้ รักหนุ่มเก้านาฬิกาหมดใจ โอ้โหหล่อมาก โอ้โห แล้วหล่ออะไรขนาดเนี้ย อืมอ๋อนี่ไงเดย์สอง ยังไงโหจูเนียร์เบอร์นี้เลยใช่ไหมคือหล่ออ่ะโห อืม โอ้ โอ้โคตรเท่เลยอ่ะโอ้โห โอ้โหโอ้โห ใส่เต็มแม็กซ์ใส่เต็มสุด อือหืออือหือ โห แล้วลุคนี้คือแบบเต็มสิบให้สิบเต็มสิบให้ร้อย เอ๊ะ Junior X Serious Bacon เอ๊ะ แดงกับเขียว อะไรเนี่ยมีใครบ้างเนี่ยจูบุ๊ก featuring ซิงแจนฟอร์ดมาร์ค เราทำดีเราเป็นดารานะ <laughs> อันนี้พี่จู โอ้ โอ้ อันนี้ใครอ่ะ <laughs> เอาบุ๊กอ่ะ เพลงนี้ตำนานมาก ต้องเรียกตัวสิงใหญ่ โอ้ปล่อยพลังขึ้นเต่าด้วย มากกว่า โอ้ คุณบุ๊ก <laughs> เออโคตรเท่เลย ของแคลปัดแบบไอ้เขียวมันเป็นนักสิ่ง <laughs> ไอ้ถีบจริงปะนะ <laughs> ขับมอไซค์เหรอ เออ <laughs> ชาเต้น ได้แบบปลดปล่อยสุด ผู้หญิง ทุกคนต้องเรียกตัวสิงใหญ่ เออ แล้วคนที่เหลืออยู่ในบทเนี่ย <laughs> เออ อ้าวบุ๊กสู้เออ เออ <laughs> กังเดี๋ยวนะ ท่ากังนำสไตล์ เออมาแล้วซิง <laughs> เดี๋ยวนะซิงแจม แต่อ่าฟอส เอาเนี่ยฟอส ฟอสบุ๊ก ค่ะแกง เอามาอยู่สีแดงเหรอ โอ้ย ไอ้ฟอร์ดบุ๊ก <laughs> ว้า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเมื่อกี้คืออะไรเดี๋ยวนะเมื่อกี้คืออะไรเมื่อกี้คืออะไรเอ๊ะ แรงมากคุณจูไปปึ๊บปับปับเขาให้เลยอ่ะ ไอ้เหมือนตะเกียนตำข้าวชกกันเมื่อกี้อ่ะ เออ ว้าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะจุบจริงด้วยหอมจริงด้วยเมื่อกี้อ่ะเอ๊ะ เอ๊ะ ทุกคนเออ เอ๊ะเอ๊ะ บุ๊กรับบทนะ อ่าโอ้โห เขาอะไรนะป๊าป๊าช่วยหน่อยเมื่อกี้คุณบุ๊กเดี๋ยวนะ นี่ได้ซีนสุดท้ายเลย
ขอบคุณนะคะ
สมการนี้ไม่รู้จะดูใครก่อนเลย อันนี้ใกล้มาก ดีอ่ะ นี่ไง <laughs> น่ารักมาก <laughs> แล้วแล้วคุณเตคือโดนใจสุดถูกใจสุด <laughs> โอ้เธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พระนมสองมือก้มกราบกรานเธอ เพลงแบบ ประโยชน์ถ้าคนจะหมดใจ รักยังห่วงใย ยังพอมีความหมาย ฉันไป โว้ โอ้โห ลุค หนังดำนี่คือแบบโอ้ โอ้โห โซโล่กีตาร์ด้วยโอ้โหลุคนี้ จากน้องมาร์คคนสวยกลายเป็นน้องมาร์คคนเท่ไปแป๊บหนึ่งก่อน โอ้ โคตรเท่เลยอะลุคเนี้ยเท่มาก พี่จูหุ่นดีขึ้นมากแล้วยิ่งมีแทททูตรงอกยิ่งทำให้ดูฮอตปลอดแตกไปเลยพ่อโอ้โห โอ้โห โอ้โหแล้วเสื้อ โอ้โห <laughs> ขอ ขอเวอร์ชัน slow ให้หน่อยฮะ พี่จูโคตรเท่เลยแรปได้เก่งมาก โอ้ เป็นคนที่สามารถโชว์ศักยภาพของเขาสองคนได้แบบ วายน่ารักน่ารักเกินใจระเบิด อันนี้ก็เพลงของมาร์คจูเนียร์เอ้ยจูเนียร์มาร์คนี่ใช่ไหม โอ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ยสดใส โอ้โหแล้วแทททูตรงอกอ่ะเป็นรูปพระจันทร์ เช้าไม่กลัวกับท่าเต้นมอไซค์รักมาก เออ เออ ท่าเต้นอ่ะ น่ารัก เออ วาย เออ <laughs> โอ้ยน่ารักน่ารักจัง กลัวกลัวจะไม่เข้า โอ้เพลงแบบ น้องๆน่าจะไม่ทันกันอ่ะ <laughs> อืมโอ้โหลงมาใกล้เอ้ยเอ้ยเอ้ย แสงดาวนั้นเป็นใจ โอ้โห ไม่อยากดูนี่จัง มันเต้นโอ้โห โอ้โห เอ้ยน่ารักจัง พ่อพระอาทิตย์ของน้องพระจันทร์ เอ๊ะ อ๋อพ่อพระอาทิตย์ของน้องพระจันทร์ชอบความเปรียบเทียบเนาะ หรือว่า คือเหมือนจากที่สองโมเมนต์มาสอง อี พี มั้งคือแบบคุณพี่เขา คนพี่อะคอย take care คนน้องอยู่ตลอดเลยอะ อู้จากดำตัดมาขาวปุ๊บ ออกสเต็ปเราแล้ว เออน่ารักโอ้ ไอจังหวะไอไอจังหวะที่เอาแก้มแนบหน้ากัน แก้มแนบหน้า จังหวะที่เอาหน้าแนบกันอะเออ <laughs> ไอจังหวะสุดท้ายอะ Come on come on get come on get back นี่เนี่ย อืม มันดีมาก
รักจริงๆรักจริงๆ
อยากให้รู้ว่าทุกอย่างที่ทำให้รักมากๆ
ใจ อาจจะแบบว่าเป็นคนที่บางทีแสดงออก จริงๆแล้วก็เป็นคนที่แสดงออกไม่ค่อยเก่งเพราะว่าบางทีมาเป็นคนที่เงียบมากก็เลยไม่รู้จะต้องแสดงออกยังไงแต่ว่าให้รับรู้ไว้ว่า ทุกอย่างที่ทำให้เพราะว่ารักมากๆ แล้วก็ ยินดีกับแฟนคอนครั้งแรกของเราด้วย
อุ้ย มันเหมือนกับนะทุกคนมันเหมือนว่า เอาจริงปะถ้าเปลี่ยนประโยคอันเนี้ยก็ก็เข้านะ ยินดีกับงานแต่งครั้งแรกของเราด้วย <laughs> อันนี้ เปลี่ยนเป็นประโยคนี้ก็เข้านะลองเปล่าลองเปล่า <laughs> แล้วพี่จูพูดออกมาแบบ เป็นคำพูดที่มันแบบ จริงใจกับน้องมากอะ
ขอให้เราอยู่ด้วยกันไปนานๆ รักจริงๆ
ขอให้เราอยู่ด้วยกันไปนานๆใช่อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับ
นั่งได้ไหม
เพราะฉันคิดว่าเพลงรักที่มอบให้เธอนั้นมันมีมันควรจะมีแค่เพลงเดียวเท่านั้นพอ มักจิ แล้วลองไปมองตาไปอุ้ยมุมนี้ดีมากเลยอะ เอ้ยมุมนี้ดีมากเลยอะเอ้ย เพลงประจำตัวพี่ไฟฟ้านี่ โอ้โห โว้ว โคตรเท่เลยลุคเนี่ย สุดยอด
ข้างหลังก็ไม่ได้ซาวเลย
เป็นเกสแล้วทำไมต้องไปนั่งตรงนั้นล่ะจ๊ะ โอ้ยชุดนี้ดีจัง
เกสแฟนคอนนั่งอยู่
<laughs> เอ้าปะปีปะเนี่ย
เกสแล้วทำไมต้องไปนั่งตรงนั้นล่ะจ๊ะ
<laughs>
อ่ะขอดู นตั้งแต่พี่เตตะวันลงไปถึงข้างหลัง ดูซิว่าจะดังสู้คนอื่นได้ไหม ขอเสียงข้างหลังหน่อยครับ
อืม
พี่เตไม่ส่งเสียงแล้วพี่เต
<laughs>
โอเคขอบคุณครับ เตดูนะนี่ไมค์ในมือนะ ตัวเองมีไมค์ในมือหรือเปล่าไม่มี
เออ
อยากจะพูดใช่ไหมล่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเราค่อยกลับมาที่เขา ปล่อยให้เขาตายใจไปก่อน
พี่เตบอกเดี๋ยวรอให้ถึงคราวของผมบ้างนะฮะ ว่านี่ไง เอ๊ะ โอ้ โอ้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 มือโอ้ โอ้โอ้มาร์คมือซนมากเอ๊ะ โอ้ เอ๊ะ โอ้โห อุ้ยถ้ามองมีมีภาพมุมมุมสูงให้ดูปะ เอ๊ะโอ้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  นี่แหละไม่อยากดูอันเนี้ย โอ้ ลีลาดปะโอ้ โอ้โอ้ โหโอ้โหโอ้ โอ้ เฮ้ยอันนี้หมุนได้ด้วยโอ้ เอ๊ะหมุนได้เอ๊ะ เออโคตรเท่เลยอ่ะเอ๊ะ โอ้ โอ้ โอ้มันเป็นการเต้นแบบผสมผสานอารมณ์เหมือนลีลาเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยแต่ว่าเอ๊ะ โอ้ทำถึงทำดีทำเกิน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โอ้ โอ้ ท่าเมื่อกี้เอ๊ะ อ๋อ โอ้โหตบมือกับคนแบบ ตบมือโอ้โอ้โอ้ เอ้ยดีอ่ะ เอ๊ะ มีมีอีกมุมไหมมีอยากดูคลิปมีอีกอ่ะ เอ้ยอันนี้ปะดวงจันทร์กลางวัน อู้ ไม่เอ้ยเพลงนี้เพราะมากทุกคนดวงจันทร์กลางวันเนี่ยเพลงของใครนะจำไม่ได้แต่ว่าเพราะ
ดวงจันทร์ในยามกลางวันอาจจะ
จะมองไม่เห็น
แสงอาทิตย์ที่ส่องเข้ามา ได้แต่คอยเวลาที่จะกลับ
โอ้โห ว้าวอีกครั้ง
คงเหมือนฉันที่เธออาจ
โอ้โห ดึงอารมณ์สุด
คงเหมือนเรา ที่มา
กัน เธอ จะเสมอ โอ้ เลื่อนหากันเลยโอ้โหลอยได้ฮะ เฮ้ยลอยได้ เอ้ย เอ้ยโชว์ดี โอ้ เอ้ยโชว์ดี โอ้ ดีมาก อยากดูโชว์นี้จนจบเลยอ่ะ เธอ เอ๊ะอันนี้ไม่ใช่แฟนคอนแต่ว่า ขอแวบดูหน่อย <laughs> เอาลาซาด้า <laughs> ที่ว่าเอาแก้มแนบเนื้อกันอะโอ้แก้มแนบเนื้ออีกแล้วที่ว่าเอาแก้มแนบหน้าแนบหน้ากันอะ <laughs> เนี่ยแก้มแนบแก้มเออ เอ๊ะ They are so sweet เอ๊ะเอ๊ะ อ้า อันนี้รวมพลจุ๊บปะเนี่ยรวมซีนจุ๊บปะ เอ๊ะ นีโอขิงอีก เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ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 หน้าแล้วก็ชอบดับไฟอย่างเงี้ยจะดับทำไมล่ะ โอ้โห ภาพเซตนี้คือ อิมแพค มาก โอ้โหดูดิ เพลงเช้าไม่กลัวที่มีเพิร์ธเป็นแดนเซอร์ <laughs> ไหนอะมีเพิร์ธเป็นแดนเซอร์ด้วยเหรอ ก็ไป เพลงเช้าไม่กลัวโอ้โหเขาเดินมา service แฟนแบบใกล้มาก คุณจู โอ้โหใกล้มาก อ๋อ นี่ เอ้ยเพิร์ด คือโดนหมดทุกคนปะโซนที่นั่งอยู่ตรงเนี้ย น่ารักเนาะเพลงเนี้ย เออ เจอกัน แค่ฉัน ไป ฉันไม่ต้องการให้เราได้คุยกัน เวลาเป็นเพลงรักที่ไรแล้วคือแบบอื้อหือ มันจึ้ง มันจึ้งจิตจึ้งใจมาก ที่เราได้เจอกัน ที่เรามีกัน สุดยอด ทำโชว์ออกมาดีมาก โอ้ย น่ารัก คุณจู
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
นี่ ขอบคุณเช่นกันฮะ
ข้างหลังเขาบอกอยู่อยู่ข้างหลัง
โอ้ โอ้ยภาพนี้ดีจัง เออ โอ้ มีชอบโชว์นี้มากว้า มีชอบโชว์นี้มากโอ้โหโอ้โหโอ้แล้วตัดคลิปดีมาก ยอมใจคนตัดต่อโอ้โห ดูดีทุกคน คือคือโชว์ก็ดีอยู่แล้วใช่ปะ แล้วเนี่ยเจ้าของแอคเนี้ยตัดต่อคลิปได้ดีมากอะ โอ้ โอเคครับทุกคนโอ้ยแบบสุดยอดมาก คือมีคือทำโชว์ออกมาดีมากนะครับ กับคอนเนี้ยใครได้ไปในงานน่าจะแบบว่า happy ประทับใจแน่ๆเลยนะครับทุกคน เป็นอีกการส่งโมเมนต์ที่มีโฟกัสไปที่แฟนคอนของจูเนียร์มาร์คเลยนะคะทุกคนก็ เต็มอิ่มกันไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับมิกคือแบบ อิ่มอกอิ่มใจนะคะ เราได้เติมโมเมนต์ของคู่นี้ไป เย้ขอบคุณทุกคนที่รับชมได้แนะนำมิกให้เข้ามาดูนะครับ ประทับใจมากนะครับ ผมก็ขอบคุณทุกคนที่แวะมาดูกับมิกนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เราเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย